สวัสดีครับ วันนี้ ได้รถ วีโก้ Freelander ตัวสูงนะครับคันนี้เป็นรถปีศูนย์เจ็ดนะครับผมปีตรงกับปีห้าสิบนะครับ Freelander เครื่อง สามพัน รุ่นนี้จะทำออกมามีมีแต่ สามพัน เลขสวยนะครับผม เก้าเก้าสามศูนย์นะฮะงวดนี้นะฮะอย่าลืมเด้อ ไม่ซื้อเสียใจนะครับ ตั้งราคาไปที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพี่น้องนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้ครับพี่น้องครับ อ่า เป็นรถประมูลไฟแนนซ์มานะครับเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยว พี่น้องท่านใดสนใจก็จะจัดการให้นะครับผม เงินสดก็ขายนะฮะอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น นะครับผม ราคานี้ไม่ลงนะฮะเพราะว่า หารถยากมากนะฮะรถหน้าเดิมตาอ่าหน้าหน้าหน้า หน้าเดิมหลังเดิมนะครับคันนี้นะครับผมเครื่องดีมากนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรนะก็มีตำหนินิดเล็กน้อยนะครับผมนะฮะ ตำหนิพวกคิ้วกันศาสตร์นะพวกนี้นะนะครับผมแค่นั้นเองนะฮะ สียังสวยกิ๊บเลยนะครับพี่น้อง สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม มาดูรถกันก่อนได้นะครับที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผม โตโยต้าฟรีแลนเนอร์นะครับผมปีศูนย์เจ็ดนะครับผม รถวิ่งได้ สามแสนห้าหมื่น กิโลนะครับผมนะฮะ พี่น้องท่านใดมองหารถใช้ก็มาดูนะฮะ วันนี้ฝนตกนะครับผม สวย นะครับ สนใจนะก็มาชมกันก่อนนะครับผมพี่น้องนะฮะ สองแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะฮะนี่นะครับผม สวยๆเลยนะฮะไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินนะฮะ สวยๆหน้าตาเดิมห้องเครื่องเดิมนะครับผม มองหารถใช้นะครับอย่าลืมนะครับผม จักรินรถมือสองนะครับ นะฮะขายทั้งรถกระบะรถเก๋งนะฮะรถแท็กซี่ปลดป้ายก็ขายนะครับผม
โอเคเดี๋ยวเราส่งเลขบัญชีมาแค่นี้ละ
พี่น้องท่านใดสนใจเขาทักทายเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับ
โอเคโทษครับเครื่องไม้นะ
มาดูรถกันนะที่บ้านเต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ
อืมเจ้ามายามใดพี่ก็บ่ฮู้พี่นอนหลับ
ไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับผมเอาทางรุ่นเปิดห้องเครื่องให้นะลูกเดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งห้องเครื่องเนี่ย
ยาก ยากออกไหนชีวิตนี้
มานี่มานี่
ทราบตัวเพิ่นมาอันนี้ยัง ต้องสองคันเลยมาคันไหนคันนั้น เพิ่นเอาไปหรอบ่ทางแก๊ส เพิ่นมายืมทางแก๊สไปหรอบ่
เราไปแล้ว
โอ้
พี่จะผู้ชายใส่ล่ะ
เอ้ยรวยกันหูกูเอ้ยรวย
นี่นะหน้าตาเดิมนะฮะ พี่น้องนะครับผม
ตาบอ
ฝากระโปรงเดิมทุกอย่างนะฮะนี่นะ
ลงลองเลย
เดิมนะครับ
อืมไปซื้อหน่อยเลย
พี่น้องนะ
ถ้าผู้หายใส่อีกอ่ะ
สวยๆนะ เพจมอกเดิมนะครับผมพี่น้อง สวยนะพี่น้องนะไม่มีชนไม่มีคว่ำไม่มีอุบัติเหตุนะครับผม เดิมทุกจุดนะครับพี่น้องนะครับผม สนใจนะฮะอย่าลืมนะครับผมมาดูกันก่อนได้นะครับ อ่า เดิมทุกจุดนะครับพี่น้องครับ
แต่ว่าสีเตอร์ทิ้งมันนั้นไม่ได้ลูก คือถ้ามันไปอาบ
เครื่องดีนะครับไม่มีไอนะครับผม โตโยต้าฟรีแลนเนอร์ปีห้าสิบนะครับ สนใจนะครับอย่าลืมนะครับมาชมกันได้นะที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ สองแสนสองหมื่นนะครับผม คิดค่าส่งตามระยะทางนะฮะขอบคุณครับ สำหรับพี่น้องสนใจก็ทักทายเข้ามาได้ครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ